คุณเคยเชื่อไหม ว่าคนเราบางคนเกิดมาเพื่อแบกรับกรรมของคนอื่น เด็กสองคนที่ถูกพ่อแม่ทิ้ง ต้องเก็บขยะประทังชีวิตกลางกองเศษซากเมืองใหญ่ แต่ในคืนหนึ่ง พวกเขากลับพบความจริงที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ความจริงที่ทำให้ทั้งสองรู้ว่า เหตุผลที่พ่อแม่ไม่เคยรักพวกเขา ไม่ใช่เพราะความจน แต่เพราะความกลัว และเมื่อพวกเขาตามหาคำตอบจนสุดทาง ก็ได้รู้ว่า บางชะตาไม่ควรถูกแตะต้องเลยตั้งแต่แรก เมียตายปุ๊บ ผัวกับชู้รีบไปศาลแบ่งสมบัติ แต่พินัยกรรมที่ถูกเปิดออกกลับทำให้ทั้งศาลช็อก เสียงฝนโปรยลงบนกระจกศาลจังหวัด เสียงหยดน้ำดังแปะๆคล้ายหัวใจของใครบางคนที่กำลังเต้นแรงด้วยความโลภต้นไม้สักในห้องพิจารณาคดีถูกขัดจนเงาวับกลิ่นน้ำมันไม้ผสมกลิ่นกระดาษเก่าอบอุ่นอยู่ในอากาศ คุณศักดิ์ครับถึงเวลาฟังพินัยกรรมของคุณนวลแล้วครับ เสียงทนายแก่เอ่ยอย่างเป็นทางการก่อนเปิดแฟ้มเอกสารสีน้ำตาลที่วางอยู่ตรงหน้า ศักดิ์นั่งไขว่ห้างสูบบุหรี่กลบกลิ่นห้องมืออีก ข้างกุมมือหญิงสาวคนหนึ่งแน่น หญิงคนนั้นชื่อแอน เธอคือชู้ที่คนทั้งหมู่บ้านรู้ดีว่าแย่งสามีคนตายไปทั้งเป็น ผมแค่ต้องการความยุติธรรม ศักดิ์พูดเสียงเรียบ แต่ในแววตากลับซ่อนรอยยิ้มที่มีแต่ความเย็นชา ทนายเปิดจดหมายสีเหลืองที่ปิดผนึกด้วยขี้ผึ้งสีแดง ในวินาทีนั้นศาลเงียบกริบแม้แต่เสียงฝนก็เหมือนหยุดลง ตัวอักษรบรรจงเขียนด้วยหมึกสีดำ ข้าพเจ้านางนวลขอประกาศ พินัยกรรมฉบับสุดท้ายไว้ณวันที่สามสิงหาคม ศักรีตารอฟังว่าเงินหลายสิบล้านในบัญชีจะตกเป็นของเขา เขามองหน้าแอนที่ยิ้มเล็กๆอย่างมั่นใจ แต่ทนายชะงักไปครู่หนึ่ง สีหน้าซีดลงอย่างเห็นได้ชัด เขาเงยหน้ามองผู้พิพากษาแล้วกลับไปอ่านต่อ ทรัพย์สินทั้งหมดของข้าพเจ้าบ้านเงินฝาก และที่ดินจำนวนห้าหลัง ศักดิ์พยักหน้าเบาๆ มือเขาเริ่มสั่นด้วยความตื่นเต้น ทนายกลืนน้ำลายแล้วอ่านต่อด้วยเสียงสั่น ขอมอบให้แก่ สามีข้าพเจ้าคุณศักดิ์แต่มีเงื่อนไขว่า ศักดิ์ยืดหลังขึ้นรอฟังอย่างใจเต้น เขาจะต้องนำเถ้ากระดูกของข้าพเจ้าไปฝังในบ้านหลังเดิมภายในสามวันหลังงานศพ ศักดิ์หัวเราะเบาๆ เรื่องแค่นี้เหรอ เขาพูดเสียงเยาะ แต่ทนายยังไม่หยุดอ่าน หากเขาไม่ทำเช่นนั้น ทรัพย์สินทั้งหมดจะตกเป็นของมูลนิธิเด็กกำพร้าที่ข้าพเจ้าก่อตั้งไว้ เสียงกระซิบในศาลดังขึ้น ศักดิ์หน้าเริ่มเปลี่ยนสีแต่ยังฝืนยิ้ม ก็แค่เอากระดูกไปฝังจะยากอะไร เขาพูดกับแอนเบาๆ แต่ทนายยังไม่ปิดแฟ้ม เขาเลื่อนกระดาษแผ่นสุดท้ายออกมาแล้วอ่านด้วยเสียงแผ่วแต่ชัด และถ้าศักดิ์คิดจะหลีกเลี่ยงหรือโกงข้าพเจ้า เขาจะต้องเจอข้าพเจ้า ด้วยตาของตัวเอง ศาลทั้งห้องนิ่งสนิท เสียงลมจากหน้าต่างพัดเข้ามาแรงจนม่านปลิว จู่ๆไฟในห้องกะพริบวูบ ศักดิ์สะดุ้งหันไปมองประตู เงาดำของหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ชุดขาวที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝน ผมยาวปรกหน้า และรอยยิ้มที่ไม่มีใครอยากเห็น นวล ศักดิ์พึมพำเสียงสั่น แอนกรีดร้องลั่นศาล ทนายทำแฟ้มตก จากมือเสียงกระดาษปลิวว่อนทั่วพื้น กลิ่นหอมจางๆของดอกกุหลาบขาวลอยมาตามลม เหมือนกลิ่นน้ำหอมที่นวลเคยใช้ ในวันที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอเดินเข้ามาช้าๆ ทุกก้าวที่เท้าสัมผัสพื้นมีรอยเปียก น้ำตามติดเป็นทางยาว ดวงตาทุกคู่ในศาลเบิกกว้าง ไม่มีใครพูดออกมาได้แม้แต่คำเดียว และในวินาทีนั้นเอง เสียงของนวลดังก้องไปทั่วห้อง เธอคิดว่าฉันจะยอมให้แกกับมันใช้เงินของฉันเหรอ ศัก ศักยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือดในตาขาว เสียงหัวใจเขาเต้นแรงรัว ในหูมีแต่เสียงลมหายใจของตัวเองที่ดังหอบถี่ นวล ไม่จริง เขาพูดพึมพำ น้ำเสียงแหบพร่าเหมือนคนกำลังฝันร้ายที่ไม่ตื่นเสียที แต่ร่างตรงหน้านั้นยังคงก้าวเข้ามา ช้า เยือกเย็น และหนักแน่นเหมือนมีเจตนา กลิ่นน้ำหอมของเธอยิ่งเข้มขึ้น ผสมกับกลิ่นดินเปียก และกลิ่นธูปที่เหมือนเพิ่งดับไปไม่กี่นาที ทุกคนในศาลต่างถอยหลัง โดยไม่รู้ตัว มีเพียงศักดิ์ที่ยังยืนแข็งอยู่ที่เดิม แอนร้องไห้สะอึกสะอื้นมือกุมหน้าอกแน่น ศักดิ์มันอะไรกันเนี่ย ใครเปิดประตูเข้ามา แต่ศักดิ์ไม่ตอบ เขารู้ว่าประตูนั้น ไม่มีใครเปิด เพราะมันยังปิดสนิทอยู่เหมือนเดิม ร่างของนวลมาหยุดตรงหน้าศักดิ์เสียงน้ำหยดจากชายเสื้อของเธอตกใส่พื้นดังติ่งติ่งแต่ละหยดนั้นกลับทิ้งรอยคล้ายเลือดจางๆไว้บนพื้นศาล นวลเงยหน้าขึ้น ผมที่เปียกชุ่มแหวกออกเผยให้เห็นใบหน้าซีดเผือด ริมฝีปากแตกแห้งแต่ยังยิ้ม ดวงตาเต็มไปด้วยความผิดหวังปนเศร้า ฉันฝากชีวิตไว้กับแก แต่แกกลับมอบหัวใจให้คนอื่น เสียงเธอเบาแต่เย็นเฉียบ จนศักดิ์ขนลุกไปทั้งตัว ศักดิ์พยายามถอยหลังแต่ขาไม่ขยับ เขาพูดเสียงสั่น ฉัน ฉันแค่หนาว นวลตายไปแล้ว ฉันยังไม่ตายตอนแกหอมมันในบ้านหลังฉันนะ ศักดิ์เสียงของเธอกลายเป็นเสียงกระซิบที่ดังในหัวของทุกคน ทนายแก่ทรุดลงกับพื้นมือสั่นไม่หยุด ผู้พิพากษายกมือขึ้นแต่ไม่กล้าออกคำสั่ง เจ้าหน้าที่ศาลคนหนึ่ง ถึงกับวิ่งหนีออกไปจนเสียงประตูปังสนั่น ไฟในห้องดับ วูบอีกครั้ง เหลือเพียงแสงจากหน้าต่างที่วาบเข้ามาพร้อมสายฟ้าฟาด และในแสงวาบนั้น ทุกคนเห็นเงาของนวลยกมือขึ้น ชี้ตรงไปที่ศักดิ์ถ้าแกอยากได้สมบัติของฉัน เสียงเธอดังชัดเจน ก็ต้องฝังฉันด้วยมือของแกเอง ศักดิ์ทรุดตัวลงคุกเข่าน้ำตาไหลพราก เขาพูดซ้ำๆว่าฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่เสียงหัวเราะของนวลดังขึ้นเบาๆ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนเป็น มันเหมือนเสียงลมพัดผ่านหลุมศพที่ว่างเปล่า แอนล้มลงกับพื้นมือสั่นจนแทบถืออะไรไม่อยู่ เอามันออกไป ศักดิ์ทำอะไรสักอย่างสิ ศักดิ์สั่นไปทั้งตัวเขาพยายามคว้าแฟ้มพินัยกรรม แต่กระดาษทุกแผ่นกลับปลิวกระจายทั่วห้อง และในบรรดากระดาษเหล่านั้น มีแผ่นหนึ่งปลิวมาตกตรงหน้าศักดิ์มันเป็นรูปถ่าย รูปของเขากับแอน ในวันที่พวกเขายังแอบพบกันหลังโรงศพของนวล เขามองรูปนั้นแล้วเงยหน้าขึ้น แต่ร่างของนวลหายไปแล้วเหลือเพียงรอยน้ำเป็นทางยาวไปจนถึงเก้าอี้ผู้พิพากษา และข้างเก้าอี้นั้น มีถุงผ้าสีขาวที่เพิ่งถูกนำมาวางไว้ โดยไม่รู้ว่าใครวาง เจ้าหน้าที่ศาลคนหนึ่งสั่นเสียงถาม ข้างในนั่นคืออะไร ศักดิ์เดินเข้าไปช้าๆ มือเขาสั่นจนจับหูถุงแทบไม่อยู่ เมื่อเปิดออก กลิ่นไหม้คละคลุ้งออกมาทันที ข้างในคือเถ้ากระดูกสีเทาที่คละกับเศษผมยาวสีดำ ศักดิ์กรีดร้องสุดเสียงจนศาลสะท้อน ไม่นะ ฉันไม่ได้ทำ แต่ทันใดนั้นเอง เถ้ากระดูกในถุงกลับลอยขึ้นอย่างช้าๆ เหมือนมีลมที่พัดเฉพาะตรงนั้น หมุนวนรอบตัวศักดิ์แล้วเกาะติดเสื้อผ้าเขาแน่น แอนกรีดร้องลั่นขณะที่ใบหน้าของศักดิ์เริ่มซีดลงเรื่อยๆ เหมือนมีบางสิ่งดูดเอาชีวิตออกจากร่างเขาทีละนิด เสียงของนวลดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากทุกทิศทาง แกอยากได้ของฉันใช่ไหม งั้นเอาไป เถ้ากระดูกทั้งหมดพุ่งเข้าใส่ศักดิ์เขาล้มลงกับพื้นร่างสั่นเกร็ง เลือดเริ่มไหลออกจากจมูกและตา ศาลทั้งห้องเต็มไปด้วยเสียงหวีดร้อง เอกสารปลิวว่อนเหมือนพายุหมุน แล้วทุกอย่างก็เงียบ แสงไฟกลับมาสว่างอีกครั้ง แต่ศักดิ์ไม่ขยับอีกเลย เขานอนนิ่งอยู่กลางห้อง ในมือยังคงกำถุงเถ้ากระดูกของนวลไว้แน่น บนผนังด้านหลัง มีตัวหนังสือสีแดงสดปรากฏขึ้น เหมือนถูกเขียนด้วยเลือดที่ยังอุ่น เธอได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ศักดิ์และในเงามืดตรงมุมห้อง มีเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนยิ้ม เธอไม่ได้หายไปเลย เธอแค่กลับมาทวงของที่เป็นของเธอคืน ศาลเงียบงันราวกับเวลาได้หยุดลง กลิ่นไหม้และกลิ่นดอกไม้เน่าคละคลุ้งอยู่ในอากาศ เสียงฝนข้างนอกยังคงกระหน่ำใส่กระจกหน้าต่าง แต่ไม่มีใครกล้ามองออกไป แอนนั่งตัวสั่นอยู่ข้างร่างไร้วิญญาณของศักดิ์ดวงตาเธอเบิกกว้างน้ำตาไหลพราก มือยังคงเปื้อนฝุ่นเถ้ากระดูกที่ลอยมาปะทะหน้าเธอเมื่อครู่ มัน มันไม่จริง เธอพึมพำเบาๆ เขาแค่เป็นลมใช่ไหม เขายังไม่ตาย ใช่ไหม ไม่มีใครตอบ ผู้พิพากษานั่งนิ่งหน้าเขาซีดเผือดเหมือนศพ ทนายแก่คุกเข่าลงกับพื้นมือกุมอกแน่น พระเจ้า มันเกิดอะไรขึ้น เสียงสายฟ้าฟาดดังสนั่นจนกระจกสั่น และในจังหวะนั้นเอง เสียงประตูศาลปิดลงอย่างแรง ทั้งห้องมืดสนิทเหลือเพียงแสงจากปลายเทียนที่ยังไม่ดับ เทียนเล่มนั้นอยู่ตรงหน้ารูปของนวล ที่ไม่รู้ว่าใครเอามาวางไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ รูปของเธอเป็นภาพเดียวกับที่เคยตั้งบนโลงในงานศพ แต่ตอนนี้ มุมปากของเธอกลับยกขึ้น รอยยิ้มที่ไม่เคยมีอยู่ในภาพต้นฉบับ แอนกรีดร้องสุดเสียง เธอลุกพรวดแล้ววิ่งไปที่ประตู แต่เมื่อคว้ากลอนประตูไว้ มือกลับเปื้อนเลือดสดๆ ที่ซึมออกมาจากรอยแตกของไม้ เธอถอยหลังจนชนกับโต๊ะผู้พิพากษา และในวินาทีนั้นเองเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหู ย่านี เธอก็มีส่วนเหมือนกัน แอนสะดุ้งสุดตัวเธอหันไปมองรอบห้อง แต่ไม่มีใครอยู่ใกล้เลย ทุกคนในศาลเหมือนแข็งค้าง ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจ แอนก้าวถอยช้าๆ แต่จู่ๆมือของศักดิ์ที่แน่นิ่งกลับขยับ นิ้วของเขากระตุกแล้วคว้าขาเธอไว้แน่น เธอกรีดร้องลั่นพยายามดึงขาออก แต่แรงนั้นกลับแน่นเหมือนเหล็ก ปล่อยฉัน ศักดิ์ปล่อยนะแต่ใบหน้าของศักดิ์กลับไม่ขยับ ปากเขาค่อยๆอ้าออก และมีเถ้ากระดูกสีเทาไหลออกมาช้าๆจากในปาก กลิ่นเหม็นไหม้และกลิ่นเลือดคละคลุ้งจนแทบอาเจียน แอนพยายามหนีแต่ศักดิ์กลับลุกขึ้นทั้งที่ดวงตายังปิด ร่างของเขาแข็งเหมือนหุ่นไม้ แต่กลับขยับได้ด้วยแรงบางอย่างที่มองไม่เห็น เขาเดินเข้ามาช้าๆ ในมือยังถือถุงผ้าที่เคยมีเถ้ากระดูกของนวล แต่ตอนนี้ถุงนั้นว่างเปล่า แอนถอยหลังจนชนกำแพง เสียงของนวลดังขึ้นอีก ครั้งคราวนี้ชัดเจนราวกับเธอยืนอยู่ตรงหน้า ของของฉัน อยู่ในตัวเขาแล้ว แอนสั่นเทาไม่ อย่าทำแบบนี้ เธอพูดพลางร้องไห้มือกุมหน้าอกแน่น ร่างของศักดิ์หยุดอยู่ตรงหน้าเธอ ดวงตาเขาเปิดขึ้น ในนั้นไม่มีสีขาวเหลือเลยมีเพียงความมืดสนิท และเงาของผู้หญิงคนหนึ่งสะท้อนอยู่ข้างใน แอน เสียงของศักดิ์แหบแห้ง เฮ้อ ต้องไปกับฉัน แอนกรีดร้องวิ่งหนีสุดแรง เธอผลักโต๊ะล้มกระจกแตกเศษไม้กระเด็นกระจาย เธอวิ่งไปที่หน้าต่างพยายามปีนออกไป แต่เมื่อมือเธอแตะกระจก เธอกลับเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในนั้น และข้างหลังเธอ คือใบหน้าของนวลที่ยิ้มอย่างเย็นชา เธอคิดว่าแค่ฉันตายแล้วทุกอย่างจะจบเหรอ แอนหันกลับมา แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ห้องศาลว่างเปล่า ไม่มีศักดิ์ไม่มีผู้พิพากษาไม่มีทนาย มีเพียงเสียงนาฬิกาเดินช้าๆและเสียงฝนที่ตกไม่หยุด เธอก้มมองมือของตัวเอง มีแหวนทองวงหนึ่งอยู่บนนิ้ว เป็นแหวนของนวล วงเดียวกับที่เคยถูกฝังไปพร้อมกับศพ หัวใจของแอนเต้นแรงจนแทบระเบิด เธอพยายามดึงแหวนออก แต่ยิ่งดึงมันยิ่งรัดแน่น เลือดเริ่มซึมออกมาจากรอยนิ้ว เสียงหัวเราะของนวลดังขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้ เธอก็เป็นฉันแล้ว ไฟในศาลดับวูบอีกครั้ง มีเพียงแสงฟ้าผ่าที่ส่องให้เห็นเงาผู้หญิงสองคนยืนซ้อนกัน ร่างหนึ่งยิ้มอีก คนร้องไห้ และเมื่อสายฟ้าอีกครั้งฟาดลงมา เงานั้นเหลือเพียงร่างเดียว โรงพยาบาลจิตบ้านสวนเขียวตั้งอยู่บนเนินเขานอกเมือง ล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่ ที่ยืนเรียงเงียบสงัดราวกับผู้คุมเงา ยามค่ำคืนมีเพียงแสงไฟสีเหลืองสลัวจากเสาไฟเก่าๆ และเสียงจักจั่นที่ร้องสั่นราวกับ รู้ว่าที่นี่มีบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ แอนถูกส่งมาที่นี่หลังเหตุการณ์ในศาล แพทย์บอกว่าเธอมีอาการหลอนอย่างรุนแรง แต่พยาบาลหลายคนกลับพูดกันเบาๆว่า ในคืนที่แอนถูกพามาถึงนั้นเธอหัวเราะทั้งน้ำตา และพูดด้วยเสียงเย็นราวกับคนละคน นวลกลับมาบ้านแล้ว ห้องของแอนอยู่ชั้นสองสุดท้ายของอาคาร หน้าต่างหันไปทางป่าลึก ไม่มีใครอยากเข้าเวรดูแลเธอตอนกลางคืน เพราะทุกครั้งที่ถึงเที่ยงคืน จะได้ยินเสียงฝนตก ทั้งที่ท้องฟ้านอกหน้าต่างยังคงแห้งสนิท คืนนั้น พยาบาลชื่อมาลีเป็นคนเข้าเวร เธอเป็นคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมา ยังไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดของคนไข้ชื่อแอน มาลีเดินถือไฟฉายไปตามทางเดิน แสงไฟกระพริบสะท้อนกับพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ เสียงรองเท้ายังกระทบพื้นดังแผ่วๆ เธอมาหยุดหน้าห้องหมายเลขสิบสาม บนประตูมีชื่อผู้ป่วยเขียนไว้ด้วยลายมือสั่นๆ แอน ห้ามเปิดหลังเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา มาลีมองนาฬิกา ตอนนั้นคือ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที เธอสูดหายใจลึก แค่ดูนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก เสียงฝนดังขึ้นทันทีที่เธอจับลูกบิดประตู ทั้งที่ตอนเดินมานั้นอากาศยังแห้งสนิท เมื่อเปิดเข้าไป กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยมากระทบหน้า กลิ่นแบบเดียวกับที่คนสมัยก่อนนิยมใช้ กลิ่นกุหลาบขาวผสมดินเปียก และขี้เถ้าไฟ ในห้องมืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่าง แอนนั่งอยู่ที่ปลายเตียงผมยาวรุงรังปิดหน้า เธอใส่ชุดคนไข้สีขาวซีด มือหนึ่งกุมถุงผ้าเก่าๆไว้แน่นเหมือนสิ่งล้ำค่า คุณแอน มาลีเอ่ยเสียงเบา ถึงเวลาให้ยาแล้วนะคะ แอนไม่ตอบ เธอแค่ยกศีรษะขึ้นช้าๆเผยให้เห็นใบหน้าที่ซีดขาวและดวงตาที่มีเส้นเลือดแดงเต็มไปหมด เธอได้กลิ่นไหม แอนถามเสียงเรียบ มาลีชะงักกลิ่นอะไรคะ กลิ่นของเธอ แอนยิ้มมุมปาก เธอกลับมาหาฉันแล้ว มาลีขมวดคิ้ว ใคร กันค่ะ แต่ก่อนที่เธอจะถามต่อ เสียงบางอย่างดังขึ้นใต้เตียง เหมือนมีของหนักลากอยู่กับพื้น มาลีค่อยๆส่องไฟฉายลงไป แล้วเธอก็แทบทำไฟฉายหล่น ใต้เตียงมีเถ้ากระดูกสีเทากองอยู่ มันไม่ได้อยู่นิ่ง แต่กำลังเคลื่อนไหว เหมือนกำลังหายใจ มาลีถอยหลังจนชนกำแพง พระเจ้า เธอกระซิบ นี่มันอะไรกัน แต่แอนกลับหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงของเธอ มันเป็นเสียงของผู้หญิงอีกคน เสียงแผ่วหวานแต่เย็นราวน้ำแข็ง ฉันบอกแล้ว นวลไม่เคยจากไป ไฟในห้องดับวูบ เงามืดเข้าปกคลุมทุกอย่าง และในเงานั้นมาลีเห็นแสงจางๆของผู้หญิงในชุดขาว ยืนอยู่ข้างหลังแอนวางบนไหล่ของเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป เสียงนวลดังขึ้นในหัวแอน แอนยิ้มช้าๆ ค่ะ เราจะไม่แยกจากกันอีกแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่พบมาลีนอนหมด สติอยู่หน้าห้องสิบสาม บนพื้นมีรอยเท้าผู้หญิงสองคน รอยหนึ่งเปียกเหมือนเพิ่งเดินตากฝน และอีกหนึ่ง แห้งสนิท ภายในห้อง ไม่มีใครเห็นเถ้ากระดูกอีก แต่บนเตียง มีดอกกุหลาบขาวหนึ่งดอกวางอยู่ตรงกลางหมอน ข้างๆมันมีป้ายเล็กๆเขียนไว้ว่า อย่าปล่อยมือฉันอีก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกคืนฝนตก จะมีเสียงผู้หญิงสองคนหัวเราะในห้องนั้น บางคืนได้ยินเสียงร้องไห้ บางคืนได้ยินเสียงเรียกชื่อว่าซาก จนถึงวันนี้ ไม่มีใครกล้าเข้าเวรห้องสิบสามตอนกลางคืนอีกเลย เพราะคนที่เข้าไป มักจะกลับออกมาพร้อมรอยน้ำบนเสื้อ และกลิ่นกุหลาบขาวที่ไม่เคยหายไปจากตัว ฝนยังคงตกพรำในเช้าวันต่อมา เมฆหนาทึบปกคลุมโรงพยาบาลทั้งแห่ง แสงแดดไม่อาจลอดผ่านได้ บรรยากาศเย็นชื้นและหนักอึ้ง เหมือนสิ่งที่ค้างคาอยู่ในอากาศยังไม่จบ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสั่งให้ปิดห้องหมายเลขสิบสามชั่วคราว โดยให้เหตุผลว่าอยู่ระหว่างซ่อมแซมระบบไฟ แต่ทุกคนรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องของไฟฟ้า มาลีถูกย้ายไปนอนพักในห้องพยาบาลผู้ป่วย ร่างเธอยังอ่อนแรง เธอไม่พูดไม่สบตาใคร ทุกครั้งที่มีคนถามว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจะเพียงพูดเบาๆว่า อย่าเปิดหน้าต่าง อย่ามองตอนฝนตก แพทย์ลงความเห็นว่าเธอมีอาการชัก แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุก คือรอยนิ้วมือเปียกน้ำที่พบบนคอของเธอ เป็นรอยนิ้วเรียวยาวของผู้หญิง สี่นิ้วครึ่ง ขณะเดียวกัน หมอประสานงานของศาลได้เดินทางมาที่โรงพยาบาล เขาถือแฟ้มเอกสารพินัยกรรมของนวล เพราะพบสิ่งผิดปกติในการเก็บเอกสารคดี เอกสารพินัยกรรมที่ศาลเปิดในวันนั้น ถูกเปลี่ยนบางส่วนโดยใครบางคน ในแฟ้มต้นฉบับแท้ที่เพิ่งค้นพบ มีจดหมายแนบอีก ฉบับหนึ่ง เขียนด้วยลายมือของนวล จดหมายนั้นเริ่มต้นว่า ถ้าพินัยกรรมนี้ถูกเปิดหลังฉันตาย ขอให้คนที่อ่านเข้าใจว่า ฉันรู้ทุกอย่างก่อนวันนั้น หมอเปิดอ่านต่อ ในจดหมายนั้น นวลเขียนถึงสามีว่าเธอรู้เรื่องศักดิ์กับแอนมานาน แต่เธอเลือกที่จะเงียบ เธอเพียงแต่ต้องการดูว่า ความรักของเขาจะเหลืออยู่ไหมในวันที่เธอเจ็บที่สุด ฉันรู้ว่าฉันป่วยฉันจะไม่รอด แต่สิ่งที่ฉันอยากให้เขาทำไม่ใช่เผาศพฉันให้จบ แต่อยากให้เขาฝังความทรงจำดีๆระหว่างเราด้วย แต่ในบรรทัดสุดท้าย ลายมือของนวลเปลี่ยนไป เหมือนเขียนด้วยอารมณ์รุนแรง แต่ถ้าเขาเลือกเธอแทนฉัน ขอให้ทั้งสองจมอยู่กับความรักนั้น ตลอดกาล เมื่อหมออ่านจบ ลมแรงพัดผ่านหน้าต่างห้องผู้บริหาร แฟ้มกระดาษปลิวกระจาย และหนึ่งในนั้นหล่นไปใต้โต๊ะเป็นแผ่นภาพถ่ายเล็กๆ ภาพถ่ายศักยืนอยู่กับหญิงสาวในชุดขาว ใบหน้าของหญิงคนนั้น ไม่ใช่แอน แต่คือมาลี คืนนั้นเอง มาลีสะดุ้งตื่นขึ้นมาในห้องพัก เสียงฝนดังไม่ขาดสาย เธอได้ยินเสียงคนเดินท้าชาอยู่หน้าห้อง เสียงรองเท้าส้นสูงลากไปบนพื้น มาลีเสียงแผ่วเบาเรียกชื่อเธอ เธอหันไปมองประตู ช่องว่างใต้ประตูมีน้ำไหลซึมเข้ามา ไหลเป็นทางยาวจนถึงขาเตียง มาลีเอื้อมมือเปิดไฟ แต่ไฟไม่ติด เธอคว้าไฟฉายจากโต๊ะข้างเตียง ส่องไปที่ประตู มีเงาคนยืนอยู่ด้านนอก เงานั้นขยับ ช้าๆ และหยุดตรงที่ลูกบิด เสียงหมุนลูกบิดดัง เกิก เกิก แต่ประตูล็อกจากข้างใน มาลีถอยหลังมือสั่น ใครอยู่ข้างนอก ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงฝน กับเสียงผู้หญิง หัวเราะเบาๆ แล้วเสียงกระซิบแผ่วลงข้างหูเธอ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างในห้อง เธอจำฉันได้ไหม มาลี เธอสะดุ้งหันขวับ แต่ไม่มีใคร ตรงผนังข้างเตียงกลับมีรอยมือเปียกน้ำปรากฏขึ้น ทีละรอย ทีละรอย เหมือนใครปีนขึ้นจากพื้นผนัง รอยสุดท้ายหยุดอยู่ตรงข้างหมอน ก่อนจะปรากฏใบหน้าซีดขาวของนวลลอยขึ้นมาจากเงามืด มาลีร้องลั่น แต่เสียงเธอกลับถูกกลืนหายไปในเสียงฝน เช้าวันรุ่งขึ้น พยาบาลที่เข้าเวรพบเพียงเตียงว่างเปล่า หน้าต่างเปิดกว้าง พื้นเต็มไปด้วยน้ำฝน และบนหมอนมีถุงผ้าสีขาววางอยู่ ในถุงนั้นมีผมยาวสีดำหนึ่งปอย กับเศษกระดูกเล็กๆที่ยังชื้นน้ำ และมีจดหมายสั้นๆวางอยู่ข้างๆ เมื่อความทรงจำยังไม่ถูกฝัง วิญญาณก็ไม่มีวันไปไหน นับจากวันนั้น ห้องพักของมาลีถูกปิดตาย แต่ยามดึกคืนฝนตก เจ้าหน้าที่มักเห็นไฟห้องนั้นเปิดขึ้นเอง บางครั้งมีเงาผู้หญิงสองคนยืนคุยกันข้างหน้าต่าง หนึ่งในนั้นผมยาวเปียกน้ำ อีกคนตัวสั่นเหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากฝันร้าย และทุกคนต่างพูดเหมือนกันว่า ตอนที่เดินผ่านห้องนั้น จะได้กลิ่นกุหลาบขาวชัดเจน เหมือนมีใครเพิ่งวางไว้สดๆบนหมอน อยากให้ฉันเขียนต่อภาคสุดท้ายไหม ตอนที่พินัยกรรมแท้ฉบับสุดท้ายถูกเปิดเผยอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งอาจเปลี่ยนทุกอย่าง ว่านวลอาจยังไม่ตายตอนถูกเผาและความแค้นทั้งหมดเกิดจากความจริงที่น่าสะพรึงยิ่งกว่า